ได้หลายอยู่บ่เด้แต่เราย้ายมาโอ้ก็ได้หลายแล้วเนาะว่าซั่นโอ้ยย้ายบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยปลูกมา
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
เจ้าของสวนเพิ่นมาเพิ่นสิว่าจังไดเนาะ
<laughs> การตกแต่งกิ่ง สางกิ่งไผ่กิมซุง ครับ เก้าเดือน
ทั้งใต้นี่ก็ เพราะว่าสายยางมันไปผ่านใบสักวัน
ครับ
สาวปาดเพี้ยปาดหยังออกสักวันจังค่อยได้นั่น
ก็นั้นก็เหลือไว้ประมาณสามลำถึงสี่ลำครับ นี่ก็ยังแรงอยู่ ครับ
จ้าจ้างหลานคุยแล้วง่ายคือบ่หาคนมาเนี่ยคนมา
ครับ อืม สางกิ่ง อ่า แล้วไอ้สี่ลำเนาะตะกอ
จ้า
อ่าแหนงมันออกหล่นตัดจำๆเลยไหม เออ โอ้งามหลาย ถ้าสะอาดมานี่ มีกระคมให้เนาะ
จ้ะ
มันหมากยังแม่นนี่ฮะต้องลองตั้งแดงนี่
นี่หมักแปบอันนี้ก็หมักแปบป้าต้น
กินได้ป่ะนี่
บ่แล้วเมา
เมาเตะ
เมาแต่เข้าไปกิน
อ่า
เขาเอิ้นหมักอีพุบก็ว่าได้
เต้ หมากแปบป้า
จ้ะ
โอ้ไม่ใช่มันก็ แปบป้าที่ เสร็จแล้วแล้วเมื่อเดียวนึง เจียงให้พ่อทอสองคนมา <coughs> มื่อนี้ก็ได้อุ้มนี่แล้วพอดีตอนนี้เนาะ สี่โมงกว่าห้าโมงแล้วพอดี <coughs> ทางกอก็
เด็ก
อ่า
พาเขามาตัดให้ตัวแรกให้
สางก่อนนั่นด้วยตาสิถ่ายวิดีโอไว้ วิธีสางกิ่งไว้ตอนไหน เออเออเอา ให้ตา สางกิ่งให้ดูนะครับ นะครับ อ่า นะครับค่อยๆเลาะเล็มออกต้นแม่พัดเขาออกนะครับ เออโอ้มีดก็จะมันเข่าดีให้เนาะ ครับ ก็เอากิ่งที่ ที่ไม่เกินประมาณศีรษะนะครับเอาออก ค่อยตัดออกสางออก
ว่ามันสิบ่ได้หลายปานนี้เด้อลูกพี่มาสิ
เด้พอเฮ็ดไปเรื่อยๆสิแม่
คอยเฮ็ดมาสิแล้ว
เออ
เฮ็ดแล้วก็ยืนเบิ่งเฮ็ดแล้วก็ยืนเบิ่งโอ้ย
เออ <laughs> เอองามหลายยังวะ
มันออกมาสิว่าได้หน่อยหรือได้หลายเนาะซั่นดอก
เออ หลายหลาย
คิดอยู่
เยี่ยมเลย มีหยังแหนงน้อยๆมันก็มีตัวนี่ แหนงตัวน้อยๆมันแกงได้ป่ะเนี่ย
ได้อยู่นี่
ได้อยู่เนาะ อ่า ครับ ออกก็
ดีมัน
ตัดจำๆเลยตาเออ เออพาดเห็ดพระคมดีแท้ อืม กิ่งก็กองสุมไว้นะครับให้ใบมันหล่น ครับจะได้คุมโคนกอไผ่ ประมาณกองไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ครับก็ออกรถ เออมีดเข่าให้ กอนี้มีอยู่สี่ลำ
มันมักตอมเพียบ่กันบ่ตอม
ครับกอนี้จะประมาณ สี่ลำสามสี่ลำแหละแม่ปกติ จะมีเพี้ยแน่นิดหน่อยแต่สีดยาพ่น น้ำหมักควันไฟนะน้ำสมควันไม้นะ น้ำหมักสะเดาฉีด แป๊บเดียวแล้วเลยเห็นมัน สาสาง ตัดจำๆเลย เพราะว่าคันบ่จำมันจะแหนงมันจะออกมาอีก ใช้ทั้งเลื่อยใช้ทั้งมีด อ่า อืม คมดีตัวละมีดเลื่อยก็ได้ แต่นี่ว่าจะเลี้ยงน้ำเนี่ยพ่อได้ขายนอแน่ว่าได้ได้บ่
ได้
เออ
ได้แต่ว่าบ่เลี้ยงน้ำมันออก
สีอยู่นอนเกิดดี
ครับ
หนออยู่ ยายนี่มันเหลืองมันก็ออกหนอ
ขนาดแรงๆนึกออกนอคุณคุณมีเบิดบ่อยากไหม
น้ำมันออก
ครับ อืม ครับก็ประมาณนี้นะครับการสางกิ่ง โอเคนะครับ